สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนๆทักทายกัน ใกล้ๆก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ ใกล้ออกพรรษาแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เสนก็พามาเข้าสวน สวนดอกแคครับ สวนดอกแคแน่ ก็ดูแลอย่างอื่นนำ ครับ มื้อนี้ก็ วันที่ 3ละ จักหน่อย 4 5 6 ไปก็ออกพรรษาแล้วครับผม <laughs> บ่ดนครับบ่ดนยังบ่ดนครับ นี่คือ วิถีชาวพุทธ ทางภาคอีสานเฮาจังหวัดสกลนครครับ มันเป็น บุญประเพณีออกพรรษา ลูกหลานญาติธรรม พ่อแม่พี่น้อง กลับบ้านมาทำบุญ มื้อวันออกพรรษาครับ มื้อนี้ก็สิได้เข้าบ้าน บรรจุถุง ดอกแคส่งลูกค้าแล้วก็สิได้เข้าไปวัดครับทำงานส่วนรวม ซอยกันทำความสะอาด ในวัดในวาเฮาครับ เพื่อ ลูกหลานมาจากต่างจังหวัด มาทำบุญ อุทิศหาปู่ย่าตายาย จุดเทียน ขอพรประมาณนั้นครับ ทำจักกนิจาทำบุญ ในวันออกพรรษา นี่คือวิถีชาวพุทธของบ้านเฮา ทางสกลนครครับ บ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ครับประมาณนั้น นี่คือ ถิ่นฐานของชาวอีสาน ของชาวพุทธ ครับเฮาก็รักษา ธรรมเนียม ประเพณีของบุญคือเป็นบุญออกพรรษา หลายๆบุญครับในพรรษา บุญข้าวสากแน่บุญข้าวประดับดินแน่ก็เป็นประเพณีของ พ่อแม่เฮาเฮ็ดปู่ย่าตายายเฮาเฮ็ดมาแต่ก่อนครับ เฮาต้อง รักษาไว้ประมาณนั้น <laughs> ก็บุญทอดเทียนแน่แล้วในพรรษาครับพากันทำฟังธรรมะ มีประโยชน์ครับมีฟังธรรมะก็บ่ได้หน่อยก็ได้หลาย ความรู้มีปัญญา ประมาณนั้นครับ เฮาก็คอยฝึกปฏิบัติไปนำเพิ่น นี่คือการธรรมะพี่น้อง <laughs> บุญทอดเทียน ธรรมสัญจรในพรรษานี่ หลายวัดครับ ในตำบลเฮาตำบลแวง เกือบทุกบ้านครับพี่น้อง เป็นธรรมสัญจร มื้อนี้ <coughs> กะ ได้ออกมาสวน ยูฟ่านายูโร พญาตะเสนได้ปลูกสวน ดอกแคครับ ก็ได้เก็บผลผลิตเพิ่น ก็ตอบโจทย์ได้ดีครับ ลูกค้าก็สั่ง หลายอยู่พี่น้อง เอาไปขายก็พอได้ขายหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้กินเจียครอบครัว เบิ่งนำกันครับนี่สิได้เอา ดอกแคใส่กระสอบ เข้าบ้านแล้วครับมื้อนี้สวยแล้วพี่น้องเอ้ยเมียแล้ว ทำธุระส่วนตัวเจ้าของแล้ว ก็สิได้เข้าไป ทำธุระส่วนรวม <laughs> ซอยเหลือพี่น้องทั้งในวัดแหละครับ เตรียมตัวทำความสะอาดประมาณนั้น พี่น้องเลยอ่ะ ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจ เอาดอกแคใส่สอบกันครับ นี่คือเศร้าหน้าเศร้าสวน พี่น้องเลย ได้ ทำไป เฮ็ดไปน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะพี่น้อง เขาก็ ตั้งท้องแก่แล้วครับใกล้มั่นแล้ว เดี๋ยวก็เขา ฤดูเกี่ยวเขาแล้วครับผม บ่โดนครับ นี่ครับคือ บรรจุใส่สอบ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณทุก ท่านทุกคน ที่ให้กำลังใจ พ่อใหญ่ตะเสน <laughs> นี่ครับสอบตัวแค่ มือเนี่ยเข้าบ้านแล้วครับ ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้พี่น้องพอกันคลิปหนาในบ้าน เดี๋ยวเอาใส่ บรรจุถุง ให้ลูกค้าเดี๋ยว พ่อใหญ่ตะเสนก็สิได้ พาพี่น้องใส่ถุง นำกันครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ เฮงๆปังๆ จะสุขจะลาภเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ